โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอ 1,500 ไลค์ขึ้นไปด้วยแล้วกัน ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยขอนะคุณผู้ชมครับ โอเค ใครพร้อมแล้วก็ let's go ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เอาละขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD กับไอ้พึกนั่นเองวันนี้เรามีกิจกรรมใจดีเฮ้ยเดี๋ยวบอสเกิดเหรอพึก
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
ไม่รู้มึงดูดิ
ยังไม่มีเลยยังไม่มีช่องแชทไปดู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 
เอาไปดูไปดูไปดูอาจจะเกิดก็เป็นได้เอ้าไม่ใช่เลยยืนรอหาอะไรกันวะ <laughs> กูตกใจกันหมดเลยโอเควันนี้เนี่ยเราทำการมาแจกผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับถาวรนะคุณผู้ชมใครอยากได้นะครับเพียงเข้า
เออ
Discord มาทุกวันเสาร์นั่นเองแล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจคิตันช็อปด้วยเช่นกันโอเคปะเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าว่าใครจะได้ในครั้งนี้ลุยครับผม
โอ้
let's go เอาละพึกคนผู้โชคดีมาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยแล้วน้องอยู่ไหนนะครับ
นี่ครับ
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไหน
นี่ครับ
อ๋อคนนี้เหรอ
ครับ
เอ็งมีผลฟีนิกซ์ถาวรยังอารอนบรอย
อารอนบอย
อะไรนะพี่
เอ็งมีผลฟีนิกซ์ถาวรยัง
มีผลฟีนิกซ์ถามว่ายัง
ใช่
ยังครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้พี่ซื้อให้เลยนะน้องชายต้องขอบคุณร้านคิตตันช็อปด้วยนะครับแม่เองแบบว่ายังไงอ่ะเอ็งดีใจไหม
ใจมากครับ
เอาดีๆขอสาระกูขอสาระขอสาระขอสาระแบบดีใจไหมแบบตกใจไหมแบบได้ของอะไรเงี้ย
มันต้องไปซื้อก่อนแรก ของฟรีมันดีใจอยู่แล้วแหละเฮ้ย
ชิวอะแบบนั่งอยู่ชิวก็เอ้าได้ของแล้ว
นั่งอยู่เฉยๆแบบเปิดก็เงียบก็ได้แล้วอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ใครอยากได้แบบน้องเขาก็
โอ้โคตรงงอ่ะยินดีๆก็กดแล้วก็ได้
เย่เลย
เออ
ขิงจัดเลยชื่ออะไรเนี่ยน้องชาย
ชื่อออซ่าดีบี78แต่ถ้าชื่อ
อื้อหือ
อะไรนะ
จริงๆชื่อลี
ขอชื่อเล่นได้ไหมอะขอชื่อเล่นได้ไหม
ขอชื่อเล่นได้ไหมอ่ะกู
ลีครับลีครับ
งงเลยเยสบังลีอ่ะเยสเจอบังลีในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการไปเติมให้บังลีหน่อยละกันนะครับโอเคปะไปเพจคิตันช็อปกันดีกว่าเป็นเพจที่ดีลุย
อ๋อดี บังลี
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเพจคิตันช็อปเนี่ยนะครับผมก็เพจดีนี่นะครับผมเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยละกันถ้าเกิดว่าถึง3 เอ้ยพี่ 80,000 คนติดตามนะครับเขาอาจจะแจกของด้วยเช่นกันโอเคเดี๋ยวทักเขาไปก่อนนะครับพี่ครับผม ขอเติมผล ฟีนิกซ์หน่อยครับโอเคหน่อยก็พอละกันโอเคก็ฟีนิกซ์นะครับผมอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่อ่ะ นี่นะครับผมก็260นั่นเองนะครับผมใช่นะครับเดี๋ยวผมอาจจะ โอนตายเขาก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าผมอะแบตโทรศัพท์จะหมดนะครับเอาง่ายๆเลยนะผมจะเอาเบอร์เดิมเนาะเบอร์เดิมที่ผมเคยโอนให้เขาเนี่ยนะครับผมนี่นะ ก็เบอร์นี้เลยเนี่ยนะครับผมที่ผมเคยโอนให้เขาน่าใช้เบอร์เดิมนะแต่ต้องระวังด้วยนะครับบางคนเนาะราคามันอยู่เท่าไหร่นะ260นะครับผมมีตังค์อยู่แบบว่าโอ้ไอ้พึกมี5วอลไหมเพื่อน
แป๊บนึงครับปุ่มออกดิสอยู่ตรงไหนวะ
ฮะอะไรนะ
อะอะไรนะ
ไอ้เชี่ย
มี
ก็ขอ5วอลได้ไหมเพื่อน
ห้าวอใช่ไหม
โอเค 065 เร็วๆไอ้พึกเร็วๆไอ้เชี่ย1%ละพึกเร็วๆเพื่อน
อย่าพึ่งดียังไม่เข้าวอลเล็ตเลยเฮ้ยโอ้โห เอ้ย
เร็วๆเพื่อนเร็วๆไอ้พึก
เออ065เลยนะ
338 5727แบตกูเหลือ1นี่ไอ้พึกเร็วๆกูสั่งแล้วด้วยเนี่ย
มึงก็ช้าสิครับศูนย์เลยนะ
065 338
065 338
5727
5727
เออ5 บาทเออเร็วๆไอ้พึกไม่จะไม่ได้เลยพึก
5วอใช่ไหม เฮ้ยเอาใหม่ดิ
เฮ้ย065
065
338
338
5727
5727 อ่ะ
ไอ้พึกเร็วๆไอ้เหี้ย
อ่า
มันแกล้งกู
อ่ะโอนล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 ะ
โอ้โอ้ใช่ไหมเดี๋ยวขอสาระโอเค
เออโอนละ
ไอ้เหี้ยพึกเกือบไม่ทันเลยสัส
คืนด้วยไอ้เหี้ย
เชื่อเกิดอะไรมึงโอเค รีบๆครับผมรีบๆเลย รีบๆเลย รีบๆไงคิวไงเร็วๆเลยครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับผมทำการโอนให้เขาละ นี่ โอเคส่งสลิปแล้วนี่ครับผมขอเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ คือว่าไอ้ King Legacy เนี่ยนะครับเราสามารถขอเข้าเซิร์ฟได้เลยเอาง่ายเติมเพจขอเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับถ้าเขาอนุญาตนะผมจะลองขอเข้าเซิร์ฟดูนะครับโอเคคิตันช็อปเติมง่ายแบบนี้เลยคุณผู้ชมไม่มีอะไรยากแต่อย่าทำแบบผมนะควรให้แอดมินทักมาก่อนเว้ยถ้าไม่ทักเนี่ยนั่นแหละมันอาจจะเป็นเพจโกงได้นะบางอย่างแต่ก็เพจจริงนะคนติดตาม 78,000 คนเนี่ยนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทำการตัดไปตอนที่พวกผมได้เซิร์ฟ V ดีกว่านะครับโอเคนี่นะครับเพจคิตันช็อปใครสนใจใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคน้องชายได้ยังครับ
เช็คเมื่อกี้ยังไม่เห็นได้เลย
ยังเหรอ
ร้านเขาบิดเปล่า
ไหนละเขาบิกเอาเปล่าไหนลองดูดิลองเช็คดูได้หรือยัง
เอาสต็อก
ยังเหรอยังใช่ไหม
ยังไม่ได้นอน
อ๋อเขางงเว้ยจะให้
บอกชื่อเขาด้วยดิ
ไม่เว้ยเขางงว่าจะให้
คนไหนใช่ป่ะ
กูใช่เขานึกว่ากูอ่ะเป็นคนซื้อไม่ใช่จะซื้อให้ FC ได้
ได้แล้ว
อารอนบอยอารอนบอย
ใช่ไหม โอเคได้ใช่ไหมครับเข้าตัวใช่ปะ
เฮ้ยกูก็ได้
ใช่ได้ใช่เอาดี
เออมันคีบให้ผิดกูมันคีบให้สองคนเหรอ
เฮ้ยเอาดีพึก
มันน่าจะกินไม่ผิดอ่ะ
ไอ้พึกมึงได้ฟรีเหรอ
ตอแหลตอแหล
แม่มึงไงสัตว์เว้ยมันตอนเลย
แย่
โอเค
เออ
แย่เกินคุณผู้ชมครับคลิปนี้สอนให้รู้ว่าเราควรดูราคาดีๆนะครับที่ผมเปิดคลิปอะคุณผู้ชม210นั่นนะมันคือของ Blox Fruits เว้ยไม่ใช่ของ King Legacy นะ King Legacy
กูงงไอ้ส่งลิงก์บอก
จริงๆอ่ะมันคือไอ้ King Legacy อาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคุณผู้ชมผมดูผิดผลฟินิกนะครับอยู่ที่ประมาณ285 บาทเองนะครับน้องเขาก็ได้นะไหนน้องคนไหนนะเปิดโชว์หน่อยดิอันนี้ใช่ไหมเยลูโคตรเฟี้ยวแล้วเขาได้ถาวรนะถือว่าดีนะเนี่ยไอ้พื้นกายอยู่ไหนออกเกมแล้วเหรอโอ้โหเกินโอเคคุณผู้ชมครับผมยินดีกับน้องน้องลีด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้มาเร็วไปไวๆมากเลยดีใจด้วยนะครับผมก็เป็นไงบ้างพูดหน่อย
บอกมาแล้ว รีบไง
โคตรดีใจ
ดีใจได้ของฟรีครับดีใจสิครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ขอเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ see you again เจอกันครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผม